เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ช่วงของเด็ดเอ็ดตะโร
มาครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับมีสินค้าชุมชนมาแนะนำ แล้วผู้อยู่กับคุณครูแล้ววันนี้ต้องแบบว่าเรียบร้อยเป็นพิเศษหน่อยใช่ไหมครับ <laughs> อยู่กับครูเผือกนะครูเผือกสวัสดีครับ
<laughs> ไม่เป็นไรสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงนี้นะครับ
ตามสบาย
ผู้อยู่กับชุมชนวิสาหกิจชุมชนผักไห่
ผักไห่ขนมไทยไก่หวาน
เพราะตรงนี้คืออำเภอผักไห่
อำเภอผักไห่ใช่
จังหวัดอยุธยา
อยุธยา
ที่เรียกครูเผือกเพราะว่าตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้เหรอครับ
เป็นศูนย์การเรียนรู้ทำขนมไทยแล้วก็ผักไห่คือมะระขี้นกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยสอนทั้งขนมไทยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมะระขี้นก
ครับ นอกจากผักไห่แล้วนี่คุณครูใส่เสื้อมาเลยนะฮะ
นี่ ใช่อันนี้คือน้องมะระ
อันนี้เป็น น้องมะระนะฮะ
ใช่เราทำให้เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน
อันนี้
มะระขี้นก
มีให้ผู้ใส่บ้างไหมอ่ะ
มีสนใจไหม
<laughs> แต่ว่าถ้าผู้ใส่ด้วยมันจะเด่นทั้งคู่ไม่ได้
มันจะเด่นทั้งคู่ไม่ได้
เดี๋ยวให้วันนี้ต้องให้ซีนครูเผือกนะฮะวันนี้เดี๋ยวผู้ชิมด้วยแล้วก็
ได้
ถ้าอร่อยไม่อร่อยจะได้บอกคุณผู้ชมจะได้อุดหนุนกัน
ได้ครับเริ่มจากแยมมะระขี้นกก่อนเลย
แยมมะระขี้นกเลย
แยมมะระขี้นกจะมี2สูตรครับสูตรหนึ่งคือสูตรดั้งเดิมกับอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรเข้มสารสกัดเข้มข้น
นี่ อ๋อมี2สูตรเหรอครับ
ใช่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 
อย่างที่ครูเผือกให้ผู้นี่คือสูตร
อันนี้สูตรดั้งเดิมใช่
ดั้งเดิม สูตรนี้เข้มข้นขึ้นมาหน่อย
อันนี้เข้มข้นแต่ว่าส่วนผสมเนี่ยเหมือนกันเพียงแค่ใส่สารสกัดให้มันเข้มข้นเท่านั้นเอง
จ้ะ ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเราใช้แอปเปิลไซรัป 50% แล้วอีก
อ๋อ
50% เป็นไซรัปหญ้าหวานเพราะฉะนั้นผู้บริโภคที่ทานได้น้ำตาลแค่
ครับ
50% เท่านั้น
โอ้คือตัวแยมเนี่ยไม่ได้เป็นแยมที่ข้นเหนียวเกินไปนะครับ
ใช่
มันจะเป็นแยมที่มีความ
หอม
เหลวๆหน่อย
ใช่หอมไหม
ทานง่ายหอมจากอะไร
หอมคือตัวนี้เราจะใช้ทั้งผิวเลมอนผิวเลมอนผิวมะนาวน้ำเลมอนน้ำมะนาว
อ๋อ
เพราะว่ามะระมันขื่นและขม
ครับ
เราต้องดับความขื่นและขมของเขาเนี่ยด้วยความหอม
มีเปรี้ยวนำหน่อยนะครับแล้วก็มีหวานแล้วก็มีกลิ่นเหมือนกลิ่นของสมุนไพรอ่ะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
มันคือกลิ่นของมะระขี้นกเหรอครับ
กินมะระขี้นกบวกกับเลมอนแล้วก็มะนาว
โอ้
ใช่
อร่อยเลยนะครับคุณผู้ชมกินง่ายมากงั้นเดี๋ยวผู้ขอลองชิมแบบเข้มข้นได้ไหม
สูตรเข้มข้น
อ๋อแต่อันนี้กลิ่นจะ
กลิ่นแรงขึ้น
แรงขึ้นชัดขึ้นนะครับ
กลิ่นแรงขึ้นกลิ่นมะระชัดขึ้น
จะได้ความขมจากตัวมะระขี้นกชัด
เปิดขวดมาก็ได้กลิ่นมะระเลยอ่ะ
ขมมาเลยนะครับขมชัดนะครับแต่ไม่ได้ขมแบบกินยากนะฮะกระปุกนี้เท่าไหร่ครับ
ใช่ ถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมกระปุกนี้เนี่ย100 บาท
ครับ
ส่วนกระปุกนี้130
น้ำหนักมันยังไงฮะ200 กรัมเหรอ
น้ำหนักประมาณ 200 กรัมใช่
นอกจากแยมแล้วนะครับก็จะมีที่ผู้ถืออยู่นี่คือข้าวเกรียบมะระขี้นกนะครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบมะระขี้นกใช่
คือมีรสชาติของข้าวเกรียบมีความกลมกล่อมมีเค็มมีพริกไทย แล้วก็มีขม
ใช่
ปลายๆบางๆเกิดขึ้นตรงลิ้นเรานะ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือผงจากตัวมะระขี้นก
ใช่
ขายถุงเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้ถุงละ35 บาท3ถุงร้อย
ถ้าใครอยากได้ข้าวเกรียบที่ได้สุขภาพด้วยได้กินเล่นด้วย
ครับ
ลองดูนะฮะ
ครับ ต่อไปเป็นชา
อันนี้ มาที่โอ้นี่ก็ชาก็ทำเหรอครับ
มะระขี้นก ใช่ใช่ใช่
เป็นชามะระขี้นกนะครับ
อยากกินมะระขี้นกแต่ทนความขมไม่ไหว เราก็เลยมีส่วนผสมอย่างอื่นที่ทำให้มันขมน้อยลง
อยู่ในชานี้เหรอครับ
อยู่ในชานี้อันนี้ลองชิมดู
เดี๋ยวผู้ลองชิมก่อนนะฮะ ขมนิดหน่อยบางๆแต่หอมชามากเลย
เป็นไงบ้างใช่ใช่ ใช่
กินแล้วรู้สึกมันผ่อนคลายนะครับ
ใช่ครับน้ำหนึ่งกระติกประมาณ 1.2 ลิตร
ครับ
น้ำเดือดพอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็ใส่ถุงชาเนี่ยลงไป
ใส่แค่ถุงเดียว
ใส่ถุงเดียวลงไปแล้วก็ปล่อยให้เขาต้มเดือดอยู่ประมาณ30นาที
ครับ
พอหลังจากครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วให้เอาถุงชาทิ้ง
ซองนี้นะครับราคา65 บาท
65 บาทมีทั้งหมด
7 ถุงอยู่ในนี้นะครับต่อกันที่นี้
7 ถุงใช่ ครับ ตอบอาลัว
อาลัวได้ครับขนมไทยมาแล้วนะครับ
อาลัวอาลัวใช่ขนมไทยมาแล้ว
ขนมไทยไกลหวานแปลว่าไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ใช่จริง ไม่ค่อยหวาน
ให้คุณผู้ชมดูนะครับมี 2สีอยู่ในนี้นะครับสีขาวกับสีชมพู
สองสี ใช่ใช่ สีขาว low fat
ครับ
สีชมพู normal fat
ทำไมถึงเอามาอยู่ด้วยกันล่ะ
คือคนที่ทานเนี่ยมันจะมีทั้งสุขภาพและไม่สุขภาพ
ครับ
เราก็เลยอยาก ให้เวจจิ้ง ให้มันแบบสมดุลกัน
จ้ะ ผมจะลองกินแบบโลนะฮะ
ใช่
ตัวอาลัวเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ
ครับ
ไม่หวานมาก
ขอบคุณครับ ครับ
สมกับคำว่าไกลหวาน
ไกลหวานคือหวานน้อย
กินเรื่อยๆได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วความต่างของสองสีนะสีชมพูจะมีมันจะไม่หนึบเท่า
มันกว่า ใช่
แล้วก็มันกว่า
มันกว่าสีขาวมันน้อย
ส่วนตัวแล้วผู้ชอบสีขาว
ใช่แสดงว่ารักสุขภาพ
มัน มีความรักตัวเองนิดนึง
อ๋อรักตัวเอง
<laughs> รักสุขภาพขึ้นมาเลยนะฮะ
ครับครับใช่
ขายยังไงครับ
อันนี้ถุงละ65 บาทครับ
ถุงละ65 บาทนะครับใครเป็นแฟนอาลัวเนี่ยลองซื้อไปกินได้ไม่หวานเกินไปนะครับ
ใช่ ใช่
ต่อกันที่สีชมพูสวยงามอันนี้
สีชมพูสวยงามอันนี้คือแยมอาลัว เป็นไงครับ
อร่อยมากเลย
ฟิล
เหมือนเอาอาลัวไปกินกับขนมปังกับแครกเกอร์ไปแบบฟิวชั่นกับอย่างอื่นได้กระปุกนี้นะครับแยมอาลัวกระปุกละ130
ใช่
บาท
130 บาท
200 กรัม
200 กรัม
นี่ใครอยากลองซื้อไปชิมได้เลยนอกจากนั้นนะครับทางนี้นี่น่าสนใจมากเลยเป็นหน้าปลาแห้ง
อ่า ใช่ตัวนี้ มี5ประโยชน์ด้วยกันอันที่1โรยข้าว
อืม
อันที่2โรยโจ๊ก
อืม
อันที่3โรยข้าวเหนียวมูน
ครับ
อันที่4โรยแตงโม
โอ้โฮ
อันที่5เป็นน้ำแกงเลียงกะปิหอมตำและใส่นี่ลงไปเป็นน้ำแกงเลียง
อ้อ ได้อีก
สุดท้ายกะปิหอมน้ำตาลเคี่ยวน้ำน้ำมันเคี่ยวน้ำบนเตาใส่นี่ลงไปกลายเป็นน้ำปลาหวานมะม่วง
อา อืม ครับ โอ้โฮ
กล่องเดียวได้6อย่าง
นี่ผู้จะชิมตัวปลาแห้งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ใช่ สโลแกนคือกรอบข้ามยุคข้ามสมัย
<laughs> กรอบจริงๆนะครับคุณผู้ชม
แล้ว หอมด้วย
หอมมากหอมมาก
หอมด้วยหอมด้วย
อย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับ
120 บาท
120 บาทนะครับคุณผู้ชม
ครับครับ
อย่างนี้ใช้ได้เยอะไหมครับเนี่ย
ประมาณ 5เสิร์ฟ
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 โหก็ถือว่าโอเคนะครับ
เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
นะตกเสิร์ฟละ20 กว่าบาทเอง
ใช่ใช่ ตัวนี้ครูภูมิใจนำเสนอมากขนมกง
ครับ
DIY
ขนมกง
DIY do it yourself
พอเปิดกล่องออกมาปุ๊บก็จะมี
ครับ สองซอง
2ซองแบบนี้
ใช่ใช่
นี่แล้วยังไงต่อครับนี่อ่ะ
ซองนี้จะเป็นซองของส่วนผสมเห็นไหมครับว่าเราแพ็คสูญญากาศเก็บได้1ปี
จ้ะ ฮะ ครับ
ฉีกซองออกมาเทใส่ชามอ่างใส่น้ำมันลงไปหน่อยใส่น้ำร้อนลงไปหน่อยแล้วคนให้เข้ากัน
ครับ
เสร็จแล้วปั้นเป็นเส้นนะครับมีวิธีบอกด้วยเป็นกระดาษสีชมพูนี่เลยวิธีการทำ
ครับ ตามวิธีได้เลยราคาเท่าไหร่จ๊ะแบบนี้
อันนี้120 บาท
120 บาทนะครับซื้อไปเนี่ยเหมือนเป็นกิจกรรมในครอบครัวได้
ครับ กิจกรรมในครอบครัวใช่คุณผู้พูดถูก
เอาเด็กๆมานะครับวันหยุดนะเอาวันนี้เรามาทำขนมกงกันลูก
ใช่
นี่อะไรครับเนี่ย
น้องมาลาขี้นกบริหาร
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อในกรณีที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ขายยังไงจ๊ะ
อันนี้ตัวละ50 บาท
ตัวละ50 บาทนะครับโอ้โหวันนี้ของแต่ละอย่างนะครับเป็นสินค้าที่ต้องบอกว่าเก่งมาก
ใช่
ที่เอามะระขี้นกมาทำให้มัน
ขอบคุณครับ ให้อร่อย
กินได้สามารถติดต่อหรือว่าดูในช่องทางไหนได้บ้างครับครู
เราก็จะมีเพจ
จ้ะ
วิสาหกิจชุมชนผักไห่หรือขนมไทยไก่หวานมี2เพจ
ครับก็จะเจอสินค้าต่างๆที่ครูเผือกเนี่ยพยายามคิดค้นขึ้นมาเนาะ
ก็จะมี สินค้าต่างๆเหมือนกัน ใช่
วันนี้ยังไงต้องขอบคุณครูเผือกมากๆนะครับ
ครับ ได้ครับด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ยังไงก็อุดหนุนสินค้าของทางชุมชนของทางกลุ่มได้เลยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีสินค้าชุมชนมีการรวมกลุ่มกันนะครับอยากที่จะให้ทางเรานะครับไปช่วยประชาสัมพันธ์แบบนี้นะฮะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับส่งข้อมูลเข้ามาในเพจเรื่องเด็ดเอ็ดตะโรนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ 6 โมงตรงหลังเคารพธงชาติทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 แห่งนี้สำหรับวันนี้พลุครูเผือกแล้วก็น้องมะระขี้นกไปแล้วเนาะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับครู
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ลองอุดหนุนได้เลยนะครับคุณผู้ชม Yes, yes, yes. Let it be, let it be. Yes, I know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 . อ่าฮะ Okay, okay. I love you too.
ขอโทษนะคะ น้องพลุหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อุ้ยพี่เป็น FC ชอบดูทุกรายการเลย เมื่อกี้มองอยู่ว่าแบบทำไมวันนี้แบบดูหล่ออุ้ยดูภูมิฐานมากเลย
พอดีวันนี้ ว่างจากออกกองเมื่อวานเพิ่งไปหาปลามาเองนะ
อุ้ยเหรอขยันน่ะทำมาหากินเนาะ
แล้วพอกลับมาปุ๊บมาร์กหน้าอะไรเรียบร้อยวันรุ่งขึ้นก็มาทำอีกงานหนึ่งแล้ว
อ๋อนี่มาร์กแล้วเนาะอ๋อพี่เป็น FC
ครับมากแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
Excuse me นะฮะนี่ What's up Einstein I อยู่ อมรินทร์ทีวี
ผสมไทยด้วย
เฮ้ยวางไปแล้วโทรมาใหม่
อ๋อนี่เพื่อนต่างชาติ
ครับใช่ใช่ใช่
เก่งอ่ะของพูดเก่งพี่แบบดูแล้วพี่อู้พี่ปลื้มมากแล้วแบบ
บางทีมันก็ต้องนิดนึงนะครับพรสวรรค์อย่างเดียวไม่พอพรแสวงต้องมีด้วยแล้วความขยันมันต้องไปควบคู่กันนะฮะ
เหรอ เนี่ยเป็นคนขี้โม้ไม่ใช่เป็นคนคุยสนุกด้วยเป็นคนอุ้ยมาค่ะโทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์
เฮ้ย เฮ้ย นี่ โอเคอยากให้ชมต่อเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ What's up man อุ้ย เอาละ วางเลยวางเลย
ทำไมคะไอน์สไตน์ไม่
ไม่ใช่ไอน์สไตน์แล้ว อันนี้น่าจะ ไอกำลังจะหลอกอยู่แล้วเขาบอกว่าคุณมีปัญหาอยู่คุณต้องมาที่สน.ที่เชียงใหม่แล้วผมไม่เคยทำอะไรพวกนี้ธุรกรรมผมก็ไม่มีฮะ
ดีแล้ว มันขึ้นเลขบวกใช่ไหมเมื่อกี้เครื่องหมายบวกแล้วก็ตามด้วยตัวเลขใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
นี่เลยนี่เลยอันนี้คือพวกเบอร์ต่างประเทศน้องภูทำถูกแล้วเนี่ยจริงๆเขามีวิธีการบล็อกด้วยนะคะน้องภู
อ่า
คือถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่เอ้ยเราไม่ค่อยได้แบบว่ามีธุรกิจต่างประเทศไม่ได้มีญาติต่างประเทศบล็อกไปเลยค่ะทางกสทช.นะคะตอนนี้เขาร่วมมือกับค่ายมือถือทุกค่ายเลยนะมีบริการปฏิเสธการรับสายจากต่างประเทศค่ะแล้วก็ทำง่ายมาก
อืม อืม
แค่กดดอกจัน138ดอกจัน1กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออก
ไหนไหนเดี๋ยวคุณลองหน่อย
จัน
ดอกจัน 138 ดอกจัน
138 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยม
1 สี่เหลี่ยม
แล้วก็กดโทรออก
กดโทรออกอุ้ยระบบกำลังดำเนินการกรุณารอรับ SMS ยืนยันการทำรายการครับ
นี่คือการปฏิเสธการรับสายจากต่างประเทศ
แต่ว่า ผู้ต้องใช้สายจากต่างประเทศเนี่ยคือเขาต้องโทรมาลูกค้ามาเพียบเลยอย่างนี้
ปลดบล็อกได้หาวิธีการง่ายมากก็คือกดดอกจัน138ดอกจัน2สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนี่ก็เป็นการปลดบล็อกสายต่างประเทศเนี่ยก็จะสามารถโทรเข้ามาได้
ดอก อ่า
ทั้งสองบริการไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธการรับหรือว่าปลดบล็อกการปฏิเสธเนี่ยเป็นบริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
โอ้งั้นปลดก่อนเลยครับตอนนี้
และสำคัญคือต้องระวังเรื่องของเวลามีใครหรือมิจฉาชีพโทรมาหรืออะไรเงี้ยอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวอย่าให้พวกเลขบัตรประชาชนพาสปอร์ตหรือเลขสำคัญสำคัญที่มันเป็นข้อมูลส่วนตัวเราอ่ะอันเนี้ยต้องระวัง
อืม อ่า ผมว่าเดี๋ยวผมไปดีกว่านะคุยไม่น่าจะได้อะไร
อุ้ยจะไปแล้วเหรอคะ
ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปยังไม่ได้ถ่ายรูปกันเลย
มาเดี๋ยวผมเซลฟี่ให้เดี๋ยวผมเซลฟี่ให้
ไม่ถ่ายพี่ให้หน่อย
อ๋อถ่ายคนเดียวเลยอ๋อได้
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทยลุ้นทองมูลค่ากว่า 1.2 ล้านบาท ตัดชิ้นส่วนฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทร ส่งมาที่ตู้ปณ134ปนสภาษีเจริญ กรุงเทพ 10160 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้
ครูเผือกขายของเก่งมากนะแกไปเรื่อยของแกเลยนะครับ
ใช่ เอาห่วงออกเนี่ยให้น้องหมาน้องแมวเล่นได้ด้วย
อ่าเนี่ยบางทีเราลืมกุญแจอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เราแบบโยนอะไรไปพอมันไปโดนอ่ะเจอแล้ว
Amarin Tiwi.